เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาเจอกันในเกม GTA V Zombie อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับใน เมืองที่ ร้างนี้นะครับ ผมมีซอมบี้ล้อมรอบเดี๋ยวเราไปดีกว่า เขาอยู่แถวๆนี้แหละเพราะว่าตรงอื่นมันก็ นะครับเป็นเมืองมันก็แค่แถวๆนี้เราจะอยู่ในเขตที่ มันร้างก็แล้วกันนะครับ โอ้ซากรถ ขับได้ไหม ไม่ได้ตามสเต็ป นะครับรถขับไม่ได้ เราต้องใช้ repair kit เฮ้ยเจอกวาง ขอเนื้อหน่อยก็แล้วกันเอาไม่โดน เจอ <laughs> ถีบกวางตายเลย ขอเนื้อหน่อย เก็บเนื้อกวาง วันนี้ได้กินเนื้อสัตว์แล้วไม่ได้กินเนื้อซอมบี้ อย่างที่เคยกินนะครับ วันนี้ก็มีกวาง แต่มีซอมบี้อยู่ด้วยหนึ่งตัว กวางเอา ชุบนี่ฟันหลอดลมเสีย นะครับมีเนื้อหารุนแรงนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ ชึบก็ให้กวางตายซะ กวาง ไม่ตายกวางไม่ตายทีบล้มเลย เฮ้ย นี่แน่ เอาเก็บของจากซอมบี้ แล้วก็เอาเนื้อกวาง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 เร็ว เมื่อกี้เก็บเนื้อกวางได้อยู่เลยตอนนี้เก็บไม่ได้ละ เนื้อกวางมา ผมต้องการเนื้อกวางเก็บไม่ได้นะครับ เอ้ยเนี่ยนี่เข้ามาอยู่ได้ไหม ไม่ได้จริงเหรอ เสียดายเนี่ย เอา น่าจะเข้าไม่ได้นะครับ ซอมบี้มาแล้ว ในตัวก็มีปืน แล้วก็ปืนนี้ นะครับ โอ้ซอมบี้เอ๋ย เหมือนว่าเราจะต้องสร้าง ที่พักแล้วนะครับรถไฟหาย ไฟไหม้ด้วย ไม่มีเบาะว่ะเอาเบาะไปได้ไหมอยากได้เบาะนะ เอาไปทำที่บ้าน โอ้กองไฟ ผมจะต้องฆ่าซอมบี้ซะก่อน เก็บของ หีบ เฮ้ยเดี๋ยว มันกรีดร้อง มันกรีดร้องแล้ว มาดิมาดิ ชืบก็ให้ชืบหลอดลมหายไปซะ โอ้โหมันโคตรอึดแม่งโคตรอึด เอาละครับเดี๋ยวเราจะยิงซอมบี้แล้วก็เก็บของ
Hey, you lame, dog.
เก็บของจากพวกซอมบี้นะครับเดี๋ยวเตรียมสร้างบ้านกัน เป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับไม่ใหญ่ กรีดทำไมวะ เสียงดัง เก็บของ เฮ้ยบนนี้คืออะไร คืออะไรวะเดี๋ยวขอปรับเป็น first person นะครับ ก็ ยิงไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เมื่อมันเกิดอะไรขึ้น นะครับนี่วันนี้ก็คือ ที่เคยพูดเล่นกันนะครับว่า เครื่องบิน มันชนกับรถไฟไม่ได้นะครับนี่ชนกันแล้ว นี่คือเรื่องจริง ลองเข้าไปดูดิว่าเข้าได้ไหม หรือว่ามันแค่ประดับฉาก ไว้มา โอ้มีรถไอ้นี่นี่มา เขาเรียกว่ารถอะไรนะรถบ้านป่ะ เดี๋ยวเราสำรวจรอบๆนี้ก่อนนะครับ เราจะอยู่ในแถวๆนี้แหละ ตรงอื่นก็เป็นเมืองปกติงั้นเราจะอยู่ในนี้ก็แล้วกันนะครับ โหซากปรักหักพังเต็มไปหมด นี่กล่องอะไรวะ
Lame ass bitch.
ใครก็ช่างเอากล่องมาขวางไว้เนี่ย ตรงนี้เป็นน้ำ อาบน้ำ <laughs> ฝักบัว อาบน้ำ หมดแล้วเหรอ อ๋อ นี่คือวิธีการใช้ฝักบัวใช่ไหม นี่ปีนได้ไหม อ้าวล่วง จุดนี้ อ๋อ ตรงนี้ก็น่าอยู่นะครับ ทำประตูไว้3ทางก็ได้ เท่เหมือนกัน เอาล่ะเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันตรงนั้นนะครับ ที่มีไอ้รถบ้านอยู่ มันเป็นของอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรก็บอกด้วยนะครับ ถ้าเรียกผิดขออภัย ดูดิ อ๋อมีกล้วย กล้วยวางส้นตีนอีกแล้ว มันไส้ยิงทิ้งเลย ยิงทิ้งไม่ได้ เอาละมาสร้าง กำแพงนะครับ ก่อนสร้างขอยิงไอ้นั่นก่อน เก็บของมันมา เพราะของต้องใช้เยอะแน่ๆ แล้วมันหายไปไหน อ๋อ มันอยู่ในหญ้า โอเค เราจะสร้างกำแพงล้อม สร้างกำแพงล้อมไว้ เป็นวอล โอ้มึง ได้อันเดียว เวรกรรม อันเดียว <laughs> ได้อันเดียว งั้นเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหา นอกเขตไอ้ตรงนี้ด้วยดีกว่านะครับ เราจะไปจัดการซอมบี้กัน ตีแน่ <laughs> ขอกินอาหารหน่อย กินต่อหน้าซอมบี้ กินโชว์ซอมบี้ ต่อยท้อง ขอต่อยซอมบี้หน่อยเถอะ กระทืบ กระทืบ อ๋อ มีเก็บของได้อยู่ เก็บมาเยอะๆเลย เราต้องออกไป ตามล่าซอมบี้นะครับ แล้วก็ จัดการเก็บของมันมา รุดของ เพิ่งสังเกต นี่ โอ้ มีศพถูกแขวน ศพผู้หญิงนะเนี่ย นมเบลเลอร์เธอเลย โหดร้ายจัง บนนี้เดินขึ้นได้ไหม อ๋อ ได้ โอเค ดูรถกันในนี้ เดี๋ยวนะอาคารนี้คุ้นๆว่าเคยมาแล้ว แล้วก็หมอมีรถโอเค เฮ้ย มีรถแต่งว่ะ เอาเว้ย มีรถเท่ <laughs> อุ้ยแรงด้วย แรงด้วย โอ้โห เดี๋ยว คุ้นๆว่าคันนี้ โครเมียมซะด้วย นี่ ชนเลย เอาละ ล่าของกัน เราจะสร้างกำแพงรอบบ้านใช่ไหม แล้วก็ ผมก็ปรับไม่มีไฟในเมืองไว้นะครับ จะได้ดูแบบสมจริงสมจัง ตบไปด้ามปืน ปาบเขาให้ มาตฟัก แล้วก็ยิงเข้าไป ให้แก้ พี่เหม่ง พี่โล้น ผมว่าเดี๋ยวเราไป save รถก่อนดีกว่านะครับ ไป save รถไว้ รถจะได้ไม่หาย แล้วก็จะได้อยู่กับเราตลอด ไหนๆจะ save รถขอยิงแกก่อน นี่ รถแรง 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 นี่ รถมันแรงว่ะ เดี๋ยวนะ แล้วจะกลับมาที่บ้านทำไมเนี่ย มันกด save ได้นี่ว่ะ เดี๋ยวนะ เป็น save อันนี้ save เอ้ย save อันไหนวะ นี่ save vehicle โอเคเรียบร้อย ไป มีกวาง เอ้า โอ้ มีซอมบี้วิ่ง วิ่งมาก็ชนซะเลย ประสานงากัน ตายเลยอะ นี่ โอ้โอ อ๋อตรงนี้ก็คือที่ที่เราอยู่ใช่ไหม อ๋อเป็นซากปรักหักพัง เฮ้ยใช่เหรอวะ <laughs> ขอเช็คหน่อย เพราะผมโหลดไว้2ที่อ๋อนี่ใช่ใช่ใช่โอเค โอ้โหซอมบี้เยอะแยะเยอะแยะแบบนี้ก็ขอยิงหน่อยอ้าวแล้ว suppressor มาจากไหนวะเนี่ย เมื่อกี้ยังหายอยู่เลย นี่แน่ เก็บของมา เฮ้ยพวกแกนี่นี่ไม่โดน โอเค โอ้ซอมบี้ respawn เจอชึบก็ให้ ถีบซ้ำ นี่แน่
Would you open your damn eyes?
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
And people say I'm a disgrace to society?
จับซอมบี้มารวมกัน รวมกันแล้วใช่ไหม งั้นก็ โมรต่อไป นี่ ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเรากินน้ำอาหารกัน โมโรตอปเข้าไปก่อน เอาไฟฉายฮาร์ปมา ของหมดกันเลยทีเดียวเชียว ซอมบี้มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Man, you suck.
นี่นี่ โอ้สุกเลย สุก2 อาทิตย์ เก็บของมา ไม่มีของได้ยังไงเจ๊ อุตส่าห์ใช้โมโรตอปเชียวนะ โอเคเราไปเอาไฟฉายมาสิเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อย ข้ามแล้วเราจะไม่มีไฟใช้กัน รถเราอยู่นู่นไป ขึ้นรถแล้วไปหาซอมบี้กันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาหาของ เราไปที่วอลก็ยังไม่ได้นะครับของไม่พอเดี๋ยว ขอดูหน่อยว่าต้องใช้อะไรบ้าง เราขาดเชือก binding นี้เชือกหรือเปล่าน่าจะใช่ จะไม่ผิดเพราะว่า ไม่ค่อยได้ <laughs> เปิดเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ค้นเท่าไหร่ เดี๋ยวเอ้ยจะกลางคืนแล้วนี่มาเดี๋ยวซอมบี้อันตรายโผล่มา นี่อุ้ยกระจกแตกเลย นี่ดิฟแล้วชน นี่เฉียวเฉียวเฉียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถเละหมดแล้วรถเริ่มเละหมดแล้ว เดี๋ยวนะ เอาบนนี้ก็ขึ้นไปได้ แต่ว่า มันโดนปิดกั้นด้วยสิ่งนี้อยู่ เฮ้ย นี่ไปพอไปได้พอไปได้ เบียดเบียดไปหน่อย โอ้ย โอ้โห เริ่มเยอะแล้วตรงนี้ซอมบี้ ดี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  จอดรถแบบเท่ๆ เป็นอะไร เดี๋ยว <laughs> ถ้าพี่แกนี่แบบ ทำให้พอเห็นแล้วทำให้ครุ่นคิด ตบด้วยด้ามปืนป้าบก็ให้ แก นี่ วิ่งมาแล้ว โอ้ย ข้างล่างรถเต็มเลยอะ อะไรของเจ๊ เอ้า ซอมบี้กัดตาย เวรกรรมจริงๆ โอเค ผมเกิดแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว แฟรงกี้ เร็วๆ เร็วๆดิ ปืนน่ะ ปืนออกมาแล้ว หมวดยืดยาดอยู่นั่นแหละ ชักกระเดวกระเดวเดี๋ยว ทางวิ่งของผมก็คือ เดี๋ยวเราไปทางนู้น เห็นไหม มันเป็นประตูเล็กๆอยู่ อะไรวะแฟรงกินเป็นไรเนี่ย โห เดี๋ยว เร็วเร็ว เร็วเร็วสิ เร็วเร็วสิ โหบ้าบอเอ้ย วิ่ง โดด <laughs> เออ นี่แหละ โห ไม่ได้เรื่องจริงแฟรงกินเอ้ย มานี่มานี่มานี่ ปืนกล
It's on now, motherfucker.
มาเลย
Yeah, come the fuck on.
รู้ตกใจ
<laughs> Let's do this, motherfuckers!
นี่ โอ้โห เป็นดง เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราจะไปล่าซอมบี้กันนะครับ แล้วก็เก็บของกันเนาะ ว่าเดี๋ยวเราไปสร้างฐานเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่
Motherfucker.
แรกๆอาจจะเล็กแค่ตรงกระจุกที่เราอยู่ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะครอบไปตรงที่มันเป็นป่าที่มันมีหญ้า นะครับ ตอนนี้เอาให้อยู่ได้ก่อน ไม่แบบว่าซอมบี้ไม่เข้ามาอะไรทำนองนี้นะครับ เก็บของได้อีกไหม หมดแล้วเหรอ อะไรกันยิงตั้งเยอะตั้งแยะ เฮ้ย
Punk.
นี่แน่
Okay then, fool.
นี่ โอ้ เริ่มมากันแล้ว ซอมบี้ เดี๋ยว ติด เก็บไปแล้ว เฮ้ย เรา โมโลตอฟเราก็ไม่มีแล้วด้วย
Hey, you lame, dog. Shoot me then.
ปืนก็ได้ ปืนก็ได้ เอ๊ะ เดี๋ยวผมต้อง save ตัวละครไว้แล้ว เพราะว่าเวลาออกนี่ปืนมันจะหายนะครับ ปืนที่เราเก็บมาจาก airdrop อะไรพวกนี้เราต้องมันก็หาย หรือไม่เราก็สร้างไอ้ Weapon Create นะครับ ไอ้กล่องเก็บปืนนะครับ ปืนจะได้ไม่หาย เดี๋ยวเราสร้างกันดีกว่า พอเราจะออกจากเกมปุ๊บเราก็ปืนเก็บ แล้วพอเราเล่นเราก็ค่อยเอาปืนมาใส่ตัว นี่ ตอนนี้เราไม่มีรถนะครับ เราต้องวิ่งไป ก่อน ชั่วคราว อ๋อ นั่นไงรถ โอเค เจอเป้าหมาย ขึ้นกรงซะเลย หวังว่าคงไม่มีใครตามฉันมา ขอเป็นรถคันนี้ก็แล้วกันนะครับ อ๋อ ข้างหน้ามีร้านค้า ดีเลย เดี๋ยวเราไปเอาเสบียงกันนะครับ เอา เอาเลยมีเวลา 30 วินาที โก้ เก็บของ 30 วินาทีมาอีกแล้ว ปืนใช้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ แม่ดูดิ บั๊กอีกแล้ว บั๊กอีกแล้ว เย้ย มันมาแล้ว เอาอีกแล้ว ไอ้แฟรงกิน เอ้ย กูก็ซวยดิวะ ไปเร็ว หมดเวลา ขึ้นรถ ปืนก็ใช้ไม่ได้ โอ้โห สุดจะ happy เลยละ โอ้พายุเข้าจริงว่ะตอนนี้ เอามึงชักว่าวอีกแล้ว ชักในที่สาธารณะซะด้วย เอาละเราจะกิน packaged food ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้สิ packaged food ที่เราจะกิน รถก็ไม่มีไฟว่ะ แต่ว่าเราเอาไฟฉายมาแล้วใช่ไหมครับ เราจะหาทางเข้าทางไหนได้บ้าง รถคันนี้ก็เจอมาเมื่อกี้ <laughs> ก่อนตาย อ๋อยิงปืน โอ้ฝนตกเราขอหลบในบ้านก่อน โอ้ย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  เอา เดี๋ยว นี่ชนกล่องซะเลย นี่ลงจอดรถ เฮ้ยเราออกทางนี้เลยก็ได้นี่หว่า เอาละไปสร้างบ้านกันต่อ นี่เราจะกำแพงรอบต้นไม้ไปด้วยนะครับ จะได้รับธรรมชาติยามเช้า ธรรมชาติที่มีแต่ซอมบี้ ดูดิว่าเราสร้างเกตได้ไหม อ๋อเกตมีหนึ่งอัน โอเค ดีเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาได้ไง มึงมาได้ไง เดี๋ยว ยังไม่ว่าง แม่งเอ้ย โผล่มาเลยตอนนี้วะเนี่ย นี่ โอ้โห โผล่มาไม่ดูเวลา เกือบไป โอ้โห แย่เลยเรา โอ้โห แล้วมันขี่รถทะลุมาเลยอะโหดมากอะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาสร้างกันในตอนหน้านะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ไว้ก่อน เท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้าก็แล้วกันนะครับท่านใดสนใจอะไรคอมนะครับ CPU มือ2พร้อมเมนบอร์ดหรือว่าตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็สามารถ เข้ามาสอบถามกับผม ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ที่แฟนเพจในพัฒโมด Channel นะครับ ราคา ไม่แพงนะครับสามารถคุยกันก่อนได้นะครับ มีงบเท่าไรเท่าไรก็ สอบถามได้นะครับ เอาละครับ ฝากกดไลค์แฟนเพจในพัฒโมด Channel ด้วย โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้ะ